Agent S.
ออกทัวร์ฉ่ำขนาดเนี้ย ปีนี้ตรวจสภาพรถหรือยัง
เสียเวลา สภาพลูกแม่ดีขนาดเนี้ยไม่เห็นจะต้องไปตรวจเลยวุ่นวายยุ่งยากซับซ้อน ขั้นตอนก็เยอะ หลายสิ่ง everything
It's simple.
Simple เหรอ ยังไงอะ
แอปเดียวจบนัดหมายผ่านแอป
ต้องรอติดต่อกลับอีกใช่ไหมอะ
Simple.
ฮัลโหลค่ะ
GWM สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้ามีนัดหมายเข้าตรวจสภาพรถนะคะ
อืม ฉันไม่ค่อยมีเวลาไปเข้าศูนย์หรอกนะ ฉันยุ่งมากเลยอะมารับรถได้ไหมอะ
Simple.
หุยง่ายจัง รายละเอียดครบ มี history การเข้าตรวจสภาพทุกครั้งที่ผ่านมาด้วยนะเนี่ย เลิศ แล้วนี่จ่ายได้เลยไหม
ชำระเงินง่ายๆ Online Payment Simple.
สบายสบายง่ายจัด simple simple เลย
เรียบง่ายและสะดวกสบายในการเข้ารับบริการ Simple.
G W M Smart Agents at your service.